นอกจากนี้นะคะเรื่องของประกันสังคมค่ะท่านรองนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลก็กล่าวถึงเรื่องของการตรวจสอบข้อเท็จจริงในการใช้งบประมาณของสำนักงานประกันสังคมด้วยหลังจากที่มีการลงนามคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการเรียบร้อยแล้วนะคะก็แต่งตั้งคุณอรรษิษฐ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานค่ะคุณอนุทินบอกว่าก็กำชับให้ทางคุณอรรษิษฐ์เนี่ยได้ดำเนินการอย่างเต็มที่ตามข้อเท็จจริงไม่ต้องกลัวอิทธิพลใดๆทั้งสิ้นนะคะพร้อมกับให้เร่งประชุมคณะกรรมการครั้งแรกและหาผลสรุปโดยเร็วถึงแม้ว่าจะมีการกำหนดเอาไว้90วันเนี่ยแต่ถ้าทำได้เร็วกว่านี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีค่ะตอนนี้ยังไม่ทราบว่ามีการเชื่อมโยงถึงบุคคลใดบ้างนะคะแต่ว่าก็ต้องยึดตามหลักฐานแล้วก็ข้อเท็จจริงไม่มีใครมีอำนาจไปกว่ารัฐบาลค่ะคณะกรรมการชุดนี้แต่งตั้งจากข้าราชการระดับ11เป็นผู้ตรวจสอบก็ต้องเชื่อมั่นนะคะเหมือนที่ตนเองเชื่อมั่นในทางคุณอรรษิษฐ์ปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยว่าทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพตรงไปตรงมาไม่มีการบิดเบือนหรือเกรงกลัวใดๆค่ะทางด้านคุณอรรษิษฐ์บอกว่าเรื่องนี้ต้องดูข้อเท็จจริงแล้วก็ที่ประชุมเร็วๆนี้ก็จะมีการเกิดขึ้นนะคะจะมีการประชุมเกิดขึ้นส่วนความหนักใจที่ต้องไปตรวจสอบระดับรัฐมนตรีนี้คุณอรรษิษฐ์บอกว่าก็เป็นไปตามข้อเท็จจริงค่ะ